กระผม นายสมปอง พวงบุญนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุดหวาย ขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงยิ่ง ที่ ท่านให้เกียรติ มาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขัน กีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลกุดหวายต้านยาเสพติด กุดหวายเกมครั้งที่ สิบหก ประจำปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดในวันนี้ กระผมขอ นำเรียน ถึงวัตถุการจัดการแข่งขันกีฬาพอสังเขปดังนี้ หนึ่ง เพื่อส่งเสริม ความร่วมมือระหว่างองค์กร หน่วยงานต่างๆและประชาชน ร่วมใจต้านภัยยาเสพติด สอง เพื่อส่งเสริมความสมัครสมานสามัคคีความเข้มแข็งในชุมชนและ สร้างเสริม สุขภาพพลานามัย สาม เพื่อเสริมสร้างความเข้าใจอันดีงามระหว่างองค์กร หน่วยงานต่างๆกับชุมชน สี่ เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนได้รู้จักใช้ เวลาว่าง ให้เป็นประโยชน์โดยการรู้จักออกกำลังกายและรักสุขภาพ ห้า เพื่อให้ประชาชนได้เข้าใจถึงกฎ กติกา และการมีน้ำใจเป็นนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย เป้าหมายประชาชนในตำบลกุดหวาย ร่วมชมและส่งเสริมนักกีฬาเข้าแข่งขันทั้งหมด สิบสี่ หมู่บ้าน ประกอบด้วย บ้านโดนตึ๊บหมู่ที่หนึ่ง บ้านสดีหมู่ที่สอง บ้านสมบูรณ์หมู่ที่สาม บ้านนานวลหมู่ที่สี่ บ้านดงถาวรหมู่ที่ห้า บ้านแก่นเมธีหมู่ที่หก บ้านกุดหวายหมู่ที่เจ็ด บ้านหนองบัวหมู่ที่แปดบ้านกระแสอุดมหมู่ที่เก้า บ้านบ่อน้ำคำหมู่ที่สิบ บ้านหนองแสงหมู่ที่สิบเอ็ด บ้านรำเดงหมู่ที่สิบสอง บ้านโคกสนวนหมู่ที่สิบสาม และบ้านระกาหมู่ที่สิบสี่ รวมนักกีฬาและผู้เข้าร่วมงานในวันนี้ หนึ่งพัน คน ประเภทของการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้มีทั้งหมดหกประเภทด้วยกันดังนี้ หนึ่ง ประเภท ฟุตบอลประชาชนชายและหญิง สอง ประเภทเปตองชายและ เปตองหญิง สาม วอลเลย์บอลประชาชนหญิง สี่ เซปักตะกร้อประชาชนชาย ห้า วิ่งผลัดกระสอบประชาชนชายและประชาชนหญิง หก วิ่งห้าขาประชาชนชายและประชาชนหญิง ในการจัดการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ ได้รับความอนุเคราะห์สนามในการจัดการแข่งขันกีฬาอบตกุดหวายเกมครั้งที่ สิบหก จากโรงเรียนบ้านกุดหวาย และได้รับความร่วมมือจากสถานศึกษา สาธารณสุข กลุ่มองค์กร ข้าราชการ ผู้นำท้องที่ และผู้นำท้องถิ่น ตลอดจนพนักงานเจ้าหน้าที่และประชาชนชาวตำบลกุดหวายทุกหมู่เหล่า บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้กล่าวให้โอวาทแก่นักกีฬาและกล่าวเปิดการแข่งขันกีฬาอบตกุดหวายเกมครั้งที่ สิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขององค์การบริหารส่วนตำบลกุดหวายณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ